ฮะ ป้าไก่ไข่แท่งนะคะ รายการเสบียงบุญนะคะ ไม่ขายถวายเป็นหลักนะคะ
ราชบุรีมีไหม
ปลื้มปลื้มนะคะวันนี้มาที่เขาแก้วเสด็จ
บ้านแม่ลูกมีไหม
เพื่อคณะสงฆ์และสามเณร
นั่นน่ะสิ
200 รูปจ้า
มันก็จะไหลไปทางอื่น
เราจะมาละลุละลุละลุโอ้ย สวัสดีค่ะป้าไก่ไข่แท่งนะคะ เป็นคลิปแรกที่ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันความรู้สึกดีๆนะคะ ที่อยากจะออกโรงทานไปทั้งในและต่างประเทศ แต่ขอประเทศไทยก่อนนะคะ ก็คือว่าในนามของอินดีมทีมด้วยเนี่ยก็คือ มันเป็นความฝันของทุกคนนะคะที่อยากจะเป็นทานบดี ที่จะออกโรงทานคอนเซปต์ของเราก็คือไม่ขายถวายเป็นหลัก นะคะ แล้วก็อยากสะสมคนรัก ที่มีหัวใจที่จะเป็นทานบดีด้วยกัน จะมีมากมีน้อยก็ทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำเดี่ยว หรือว่าทำเป็น 3-4 คนกลุ่มเล็กๆ หรือว่าจะทำเป็นทีม แต่ตัวป้าไก่เองเนี่ยดีใจมากๆเลยที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทุกท่านได้ออกโรงทานนะคะ ไปทั่วประเทศเนี่ยนะคะ ให้กับ คณะสงฆ์และก็สามเณรนะคะ ก็อยากจะสะสมคนรักอะค่ะ ที่ อยากจะออกโรงทานแม้ว่าจะเป็น ข้าวจี่ข้าวเหนียวส้มตำนะคะ หรือว่าผลไม้ ก็มีคนที่ทำตามมาติดๆนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้สะสมทานบดีเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ เป็นทีม 3-4 คน เป็นทีม 10 คน หรือจะเป็นทีมขนาดไหนแต่หัวใจมันโอเคนะคะ
Okay.
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เป็นคลิปแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อินดีมทีมค่ะ สวัสดีฮะป้าไก่ไข่แท่งนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีโอกาสได้มาถวายสเต็กพลัสนะคะ ที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จนะคะมีทีมครอบครัวพี่แดง พี่หมู พี่แอ้นะคะ แล้วก็มีเจ้าภาพหลายๆท่านที่ได้ร่วมบุญมาด้วยนะคะให้ทุกคนได้แบ่งปันความรู้สึกเลยนะคะพี่ก๊อฟรู้สึกยังไงคะมาย่างหมูวันนี้
เสบียงบุญอิ่มทิพย์เลย แล้วก็ถวายเณรเราก็เสบียงบุญต่อครับผม
ไม่เป็นไร พึ่งบุญบารมีหลวงปู่เดี๋ยวจัด
พี่หนูแดงพี่หนูแดงรู้สึกยังไงคะหมักหมูมาจากบ้านหมักเองทำเองย่างเอ
ตมาหังเลื่อยไปได้ ค่ะ
ง
หกยังคกแตกเลยค่ะ
หมูย่างครกแตกพัฒนาบุญกับเจ้าภาพเตาด้วยนะคะวันนี้เราก็ได้ย่างอยู่สักประมาณ60 กิโลค่ะ
กันกับอันหลานไป
นี่
ขายของ
เกือบได้เต็มหม้อเบอร์50แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหั่นแล้วก็ใส่สลัดผักนะคะ ดีใจจังเลยใกล้เต็มหม้อแล้วค่ะ อันนี้เป็นสูตรอันนี้เป็นสูตรดัดของน้องทองใบนะคะแล้วก็น้องหนูแดงนะคะ อร่อยอร่อยนุ่มละลายในปากเลยค่ะ ผักสดๆจากสวนฟาร์มอินทรีฟาร์ม เขาแก้วเสด็จค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหพี่มุกอันนี้เจ้าของฟาร์มนะคะผู้ดูแลผัก ผู้ดูแลผักสดๆจากเขาแก้วเสด็จค่ะ
มีสูตรเด็ดอร่อยจากจังหวัดดอนเมืองค่ะ
ดีใจจังเลยได้กับเผื่อญาติโยมที่มาร่วมบุญในวันนี้ด้วยนะคะปลื้มสุดฤทธิ์สุดเดช
ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย
แบบนี้ ของคนอื่นเนี่ยต้องสวยๆ ไม่กล้าโพสต์เลยภาพนี้เนี่ย ของใครของเราเอง
ฟอนเด้อฟอนเด้อ
วันนี้เราจะมาละลุละลุละลุ ละลุละลุละลุนำโดยคุณลุง Sunan บักนัดบักนัด เดี๋ยวนี้ อัน มือละจักรอบโอ้โห 30 รถบ่มีแหนบ เพิ่งรถหยังเลย รถอีแต๊ก มันคือรถอีแต๊ก มันคือรถอีแต๊ก คุณลุงหนันจะพาไปละลุโดยรถอีแต๊ก
จนหมดใจ น้องฮักฮักจนหมดใจ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เป็นแฟน
ขอบอกจะพินเด้อ หลังสิอักเสบ ว่าซั่น นี่
น้องนี่คนฮักแท้ ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดน อยากได้ไอ้นี่มาควงแขน อยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟน
กางเกงมันสิเจ็บแอวเจ็บหลังตับสิปีนว่าซั่น
จังใหม่ สามล้อเจ้า เลี้ยวโค้งตังหน้าเจ้า ปุ้น เลยไปแล้วเจ้า
บองจ้า บองจ้า บองคนดี บอกอ้ายอีกทีน้องนี่ก็สัญญา บองจ้า บองจ้า บองคนดี บอกอ้ายอีกทีน้องนี่ก็สัญญา อยากเป็นแฟนกับอ้ายยันเขาว่า เฮ้ย อยากแฟนกับอ้ายยันเขาว่า อยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนดอกฮักแท้ ผู้ บ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้น สาวอีสานเป็นคนดอกฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้น แต่บอกภาษาน้ำอายบ่เป็นแล้วบอกค่ะแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นเพลงกันเด้อ เฮ้เฮ้
อยากจะรู้ว่าละลุละลุละลุมันคืออีหยัง
ละลุมันคือดินลุดินทรุดตัวครับละลุนี่เป็น บาลุเป็นภาษาเขมรภาษาไทยเขาก็ดินลุดินทรุดตัวนี่แหละครับละลุนี่ ละลุดินทรุดตัว
มันเป็นดินทรุดตัวนะคะละลุคือดินมันยุบ
ครับ มันโยบครับ
มันทรุดโต
ครับ
มันก็เลยออกมาแบบนี้ทรุดโตงามว่าซั่น
ครับ ครับ มันเป็นลักษณะเป็นแปลงเป็นก้อนให้คนเข้าเบิ่งลวดลายงาม
โอ
เป็นคือ้กำแพงเมืองจีน
นั่นกำแพงเมืองจีนเนี่ย
ครับ
ละลุแปลว่าภาษาหยังคะ
ครับ ภาษาเขมรครับ
ละลุเป็นภาษาเขมรแปลว่าดินทรุดตัวยุบยุบยุบ
ครับ
ยุบจนออกมางามเป็นดีเด้อ
ถามว่าเกิดมาโดนปานใดก็มา20,000 ปีมาแล้วครับละลุ
โอ้มันละลุมาโดนแล้วเด้อ
มาโดนแล้วครับ
อลงสุรินทร์นะคะ พาไปแอลนะคะแอล พาไปเล่นเบาอีสานใต้นะคะเมืองสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ เฮ้เฮ้
คนขาย
เฮ้ย มาขายของ มาขายกระปะ
บัก คุณป้าวันดีคืนดีคะหนูป้าไก่ไข่แท่งนะคะไม่ขายถวายเป็นหลักค่ะ เอาบุญน้ำกันเด้อค่ะวัดซัน
ไปเลี้ยงไปทำบุญ
ไปถวายพระเน
จะเอาสับปะรดไปเลี้ยง
ร ที่วัดป่าอุบลแก้ว
ทำบุญเลยเหรอ
นะคะ
ใช่สำเนียง 200 รูปอ่ะ
มีหมู มีแจ่วมีข้าวเหนียว
ทำบุญ
วัดป่าอุดมแก้ว
เราจะได้สับปะรดบากนัด
เอาเนี่ยไปน้ำได้เลยมะละกอ
เอาไหมมะละกอ
เราจะได้บากนัด
เอาไปเลย
สุพจน์กับพี่วันดีเป็นเจ้าภาพคนละเคิงวันซาน
ป้า ป้า เอามะละกอไปทำเนี่ย
นี่มะละกอสุพจน์กับพี่วันดีปลูกเอง
ไม่ ได้กำกับอะไรเลยลูกละ 5 บาท
ปลูกเอง
10 บาท
กราบอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพบ้านละลุละลุละลุ
โอ้ยระวังรถกับความแข็งเนี่ย
ค่ะก่อนจากกันไปนะคะก็ในคลิปนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกเนี่ยนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปยังบุคคลที่ท่านรักด้วยนะคะก็กราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะโปรดติดตามคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย